สวัสดีนะครับ ก่อนที่จะมีการทดสอบรถที่สนามช้างบุรีรัมย์ประเทศไทยเราเองฮะต้องบอกเลยนะครับว่ามีอีกหนึ่งทีมนะที่ผมคิดว่าน่าจับตาดูนะฮะนอกเหนือจากทางด้านของทีม Ducati นั่นก็คือทีม APRILIA นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอน Pre-Season Test ที่เซปังที่เพิ่งจบไปนั้นเนี่ยในวันสุดท้ายนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า Ducati เองจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะฮะเป็นที่ประจักษ์ตานะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับเวลานะแต่ว่า อย่าลืมนะว่าเบสกี้คนนี้เนี่ยเข้ามาแทรกได้นะฮะในอันดับที่สองแล้วก็เป็นเบสกี้คนเดียวที่ทำได้นะครับ ซึ่งคิดดูนะถ้าเกิดไม่มีเบสกี้แทรกเข้ามานะเนี่ยอันดับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตกเป็นของ Ducati หมดเลยในวันสุดท้ายนะฮะแต่ว่าเบสกี้กับรถ อาร์ เอส จี พี นั้นทำได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจากหลังการทดสอบไปแล้วที่เซปังเนี่ยแมสซิโมริโวล่าเองเนี่ยเขาก็บอกออกมาเหมือนกันนะครับว่ารู้สึกว่ารถ อาร์ เอส จี พี ในปีนี้เนี่ยดีกว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านของผลงานของเบสกี้นั้นเนี่ยรู้สึกว่า ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะในเรื่องของฟอร์มการแข่งขันแล้วก็ การบังคับควบคุมรถของเบสกี้นั่นเองนะครับ แต่อีกหนึ่งจุดผมคิดว่าที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันก็คือในเรื่องของการยึดเกาะของ APRILIA นั่นเองนะฮะ ก็มันอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องมานั่งปรับปรุงกันนะฮะรู้สึกว่าที่สนามช้างประเทศไทยเราเองก็จะเป็นสนามทดสอบสุดท้ายแล้วนะก็แน่นอนฮะหลายทีมเองนะเนี่ยก็ต้องมาวิเคราะห์กันณตอนนี้เลยนะครับว่าจะใช้แบบไหนดีมีการเติมแต่งชิ้นส่วนไหนบ้างในเรื่องของ Aerodynamic หรืออะไรก็แล้วแต่ใดๆนะนั่นเองนะครับก็จะต้องมาปรับกันที่สนามช้างบุรีรัมย์นะฮะทำให้มันปรับแล้วให้มัน เข้าได้ดีที่สุดกับนักบิดนักแข่งนั่นเองนะเพื่อที่จะเตรียมตัวในการแข่งขันในปีนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึง Ducati นะฮะเขาก็ฝากผลงานไว้ที่เซปังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ประทับใจเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมาที่สนามช้างบุรีรัมย์แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนที่เซปังหรือเปล่านะจะทำได้ดีแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับ Ducati ผมคิดว่ามาที่ประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับเหมือนกันนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าสนามช้างของเราเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนสนามใครเหมือนกันนะฮะรูปแบบของสนามอะไรต่างๆสภาพอากาศแน่นอนไม่เหมือน ทุกทีมก็ต้องปรับให้ได้ปรับให้มันเข้ามากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนนะฮะหลังจากที่จบไปที่เซปังทีมจากญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Honda หรือว่า Yamaha นั้นเนี่ย เอา Honda ก่อนแล้วกันนะ Honda เองเนี่ยตัวรถก็ดีกว่าปีที่แล้วอยู่เหมือนกันในเรื่องของความเร็วนะครับแต่ว่า ปัญหาเก่าๆนะในส่วนของการยึดเกาะของยางอะไรนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เหมือนกันสำหรับทางด้านของ Honda เรียกได้ว่าก็มีการปรับมีการแก้แล้วสำหรับ Honda แต่ก็ยังดูเหมือนว่าก็ยังมีอาการอยู่เหมือนกันสำหรับทางด้านของรถ Honda นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด Honda เองเนี่ยเขาปรับได้นะฮะทำให้มันดีขึ้นมา อยู่หน่อยนึงนั้นเนี่ยผมคิดว่า Honda ไปได้ดีเลยนะอาจจะขึ้นมาอยู่บนหัวแถวก็ได้เหมือนกันนะสำหรับทางด้านของ Honda ภายในปีนี้นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ ยามาฮ่า แน่นอนที่เซปังที่เพิ่งจบไปในการทดสอบ Pre-season ผมบอกเลยว่ายามาฮ่าเนี่ยดูไม่ดีเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกวาตาลาโร่นะครับก็พลาดเหมือนกันนะล้มลงไปทำให้ทางด้านของนิ้วเนี่ยมีกระดูกหัก แล้วก็ตัวของรถเองเนี่ยไอ้เจ้า วี โฟร์ เครื่องยนต์นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่า โอเคมันก็พัฒนามาแหละทางด้านของ วี โฟร์ ก็มีการทำมาเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยจะ เต็มที่สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะกับเครื่องยนต์ วี โฟร์ ตัวนี้เออมันก็มีอาการเสียให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับในการทดสอบ Pre-season นะอย่างที่เป็นข่าวอยู่ผมคิดว่ายามาฮ่านะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะแย่กว่าทางด้านของของ Honda อีกอยู่เหมือนกันนะสำหรับทางด้าน Yamaha แล้วก็ทางด้านของ rookie หน้าใหม่ฮะใน MotoGP อย่างโทปรักนั้นเนี่ยก็มีอาการหงุดหงิดมาเลยนะกับผลการทดสอบที่เซปังนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละโทปรักผมว่ามันก็ต้องมาปรับตัวแหละนะมันไม่เหมือนกับใน World Superbike แหละใน World Superbike นั้นเนี่ยเขาอาจจะแบบว่ามีความมั่นใจนะเต็มร้อยนะฮะแล้วก็ รู้ว่าจะขี่แบบไหนแต่เวลามา MotoGP แล้วเนี่ยมันก็ต้องมาปรับตัวนะไอ้ความมั่นใจตรงนั้นเนี่ยมันก็หายไปเหมือนกันสำหรับโทปรักนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของ rookie หนึ่งคนของทางค่าย Honda ก็คือทางด้านของ โมเรล่าโมเรล่านั้นเนี่ย รู้สึกในการทดสอบที่เซปัง เวลาน่าจะดีกว่าทางด้านของโทปรักอยู่หน่อยหนึ่งนะสำหรับโมเรล่า สองคนนี้เนี่ยต้องมาดูนะฮะสำหรับ rookie หน้าใหม่โมเรล่ากับโทปรักนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาที่สนามช้างบุรีรัมย์เราแล้วในการทดสอบรถนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอืมก็ต้องเอาใจช่วยกับ rookie สองคนนี้หน่อยฮะดูซิว่าจะมีการปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับในปีนี้นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งทีมทีม เค ที เอ็ม นะครับผมคิดว่าทีมนี้ก็ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะกับผลการทดสอบนะครับแล้วก็คิดว่า ตัวนักแข่งเองเนี่ยอย่างทางด้านของเปโดรคอสตานะฮะผมคิดว่าทางด้านของ เค ที เอ็ม ก็รู้ดีอยู่นะครับว่าสิ้นปีนี้แล้วเนี่ยอคอสตาไม่น่าจะอยู่กับ เค ที เอ็ม แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เค ที เอ็ม นั้นเนี่ยในการมาทดสอบในสนามช้างประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีการปรับอะไรนะฮะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มันเข้ากับทางด้านของอคอสตานะเพราะผมคิดว่า เค ที เอ็ม นั้นเนี่ยก็หวังเหมือนกันนะครับว่าปีนี้น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วของเขานะที่จะได้อยู่กับทางด้านของอคอสตานะฮะก็อยากจะทำแบบว่ารถให้มัน ได้สักทีเถอะได้อันดับหรือว่าได้อะไรมาบ้างเลยนะสำหรับทางด้านของ เค ที เอ็ม นะฮะ ก็เอาใจช่วยเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของ เค ที เอ็ม ครับขอให้ทำได้อยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็คอสตาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วสำหรับ เค ที เอ็ม ของเขานั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นภาพรวมๆนะฮะของแต่ละทีมนะครับกับการทดสอบรถนะฮะที่เพิ่งจบไปที่ Pre-Season Test เซปัง มาถึงเดือนนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมาที่สนามช้างบุรีรัมย์ประเทศไทยเราเองแล้วนะครับใครยังไม่ไปซื้อบัตรนะฮะดูในการทดสอบก็ไปซื้อได้นะครับผมคิดว่าแต่ละทีมนั้นเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายนะฮะสำหรับปีนี้เหมือนกันนะกับที่สนามช้างของเราเพราะอย่าลืมนะว่ามันเป็นสนามสุดท้ายนะในการทดสอบนะครับแล้วก็ แน่นอนแหละแต่ละทีมก็น่าจะปรับปรุงในเรื่องของ Aerodynamic นะภายในปีนี้นะฮะสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้า ยี่สิบเจ็ด ค่อยว่ากันใหม่กับเครื่องยนต์ใหม่ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี นั่นเองนะฮะ แต่ผมคิดว่าเอาแบบความคิดส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าปีนี้เนี่ย เท่าที่ดูมาที่เซปังที่เพิ่งที่เพิ่งจบไปนะฮะผมคิดว่า Ducati นั้นเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ต้องรอดูในการทดสอบที่สนามช้างของเราที่จะมาถึงนั้นเนี่ยว่า Ducati จะทำได้ดีเหมือนกับทางด้านของที่เซปังหรือเปล่าถ้าเกิดเขาทำได้ผมคิดว่าปีนี้แหละ Ducati ก็น่าจะมีโอกาสนะฮะน่าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสองล้อกลมๆนะครับมันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ย มาตรฐานของรถในการพัฒนาอะไรต่างๆรวมถึงมาตรฐานทีมต่างๆเนี่ยผมคิดว่า Ducati นั้นเนี่ย โอเคแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ Aprilia ก็มาแรงอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูด้วยโดยเฉพาะทางด้านของเบสกี้นั้นนั้นนะฮะว่าเขาเองนั้นเนี่ยจะทำได้หรือเปล่ากับปีนี้ แต่คิดว่าตัวรถนั้นเนี่ยมันดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนสำหรับทางด้านของ Aprilia นั่นเองนะครับ โอเคก็มาคุยกันคร่าวๆนิดๆหน่อยๆนะเกี่ยวกับทางด้านของผลรวมนะของการทดสอบในประเทศไทยเราเองนะเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับแต่ละทีมนั่นเองนะฮะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะการทดสอบรถที่ฝากไว้นิดนึงนะการทดสอบรถเอ่อ MotoGP นะครับที่สนามช้างในวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะใครอยากไปดูก็ไปซื้อบัตรได้นะครับณตอนนี้นะฮะก็ลองค้นหาดูว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างนะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ